ยินดีต้อนรับสู่ Luxury Auto ช่องของคนรักรถหรูที่ต้องการรู้ลึก รู้จริงและอัปเดตล่าสุดจากโลกยานยนต์วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับตำนานที่กลับมาพร้อมความแข็งแกร่งและความล้ำสมัยมากกว่าเดิม นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก รถ SUV ในตำนานที่ไม่เพียงแต่สร้างชื่อในฐานะราชาแห่งออฟโรด แต่ครั้งนี้ยังถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและเส้นทางผจญภัยได้อย่างลงตัว Pajero คือชื่อที่อยู่คู่กับความเชื่อมั่นมาหลายทศวรรษ ผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วบนเส้นทางสุดโหดทั่วโลก ตั้งแต่ทะเลทรายดินโคลนไปจนถึงภูเขาสูง และในเจเนอเรชันใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ Mitsubishi ได้หลอมรวมประสบการณ์ความแข็งแรงและเทคโนโลยีล่าสุดเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ การออกแบบภายนอกของ Pajero สองพันยี่สิบหก เป็นสิ่งที่ดึงดูดสายตาทันทีด้วยเอกลักษณ์ของ Dynamic Shield เวอร์ชันใหม่ที่ดุดันและสง่างามยิ่งขึ้น กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ผสานเข้ากับไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวคมชัดเส้นสายตัวถังที่ดูแข็งแรงและโฉบเฉี่ยวสะท้อนถึงพลังและความคล่องตัว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมซุ้มล้อที่บึกบึนทำให้ปาเจโร่ดูพร้อมจะพุ่งทะยานไปได้ทุกที่ แม้กระทั่งดีไซน์ไฟท้ายก็ถูกปรับใหม่ให้ล้ำสมัย สะท้อนความเป็นรถ SUV หรูในระดับสากล เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารปาเจโร่ สองพันยี่สิบหก จะทำให้คุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ภายในหรูหราด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูง แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบอินโฟเทนเมนต์ล่าสุดที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ผู้ขับเห็นข้อมูลชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่ ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เจ็ดที่นั่งอย่างสะดวกสบายเหมาะทั้งการเดินทางครอบครัวและการผจญภัยกับเพื่อนฝูง นอกจากนี้ยังมีหลังคาซันรูฟพาโนรามาที่เพิ่มบรรยากาศโปร่งสบายและหรูหราขึ้นอีกระดับ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างชัดเจนด้วยวัสดุดูดซับเสียงใหม่ ทำให้แม้จะขับบนทางขรุขระก็ยังคงความเงียบสงบภายในห้องโดยสารได้อย่างดีเยี่ยม ทางด้านเครื่องยนต์ Pajero สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกที่หลากหลายตามแต่ละตลาด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังและความทนทาน หรือเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดรุ่นใหม่ที่ผสมผสานพลังงานจากเครื่องยนต์สันดาปกับมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้ได้แรงบิดทันทีตั้งแต่เริ่มออกตัว ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ยังคงรักษาความแรงแบบเต็มพลัง จุดเด่นคือการที่มิตซูบิชิไม่ลืมใส่เทคโนโลยีขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select ซี ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ อันเลื่องชื่อกลับมาทำให้ผู้ขับสามารถปรับโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหิมะหรือหินปาเจโร่ก็พร้อมปรับตัวทันทีเพื่อมอบความมั่นใจสูงสุด ด้านความปลอดภัยปาเจโร่ สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดบอด ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงโหมดช่วยเหลือพิเศษสำหรับการขับขี่ออฟโรด เพื่อให้คุณและผู้โดยสารทุกคนมั่นใจในทุกการเดินทาง ประสบการณ์ขับขี่ของ Pajero รุ่นใหม่นั้นเป็นการผสมผสานระหว่างพลังและความสบาย ระบบกันสะเทือนถูกปรับใหม่ให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดี ไม่ว่าจะขับบนถนนในเมืองที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อหรือทางขรุขระกลางป่าปาเจโร่ก็มอบความนุ่มนวลและเสถียรภาพที่เหนือชั้น การบังคับพวงมาลัยแม่นยำยิ่งขึ้น ระบบเบรกมั่นคง และการตอบสนองของเครื่องยนต์ก็เต็มไปด้วยพลังที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกเส้นทาง Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงรถ SUV ทั่วไปแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการผจญภัย ความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือมิตซูบิชิได้ยกระดับตำนานรุ่นนี้ขึ้นมาให้สอดคล้องกับยุคใหม่ โดยไม่ทิ้งจิตวิญญาณดั้งเดิมที่ทำให้ปาเจโร่เป็นที่รักของผู้คนทั่วโลกมานานหลายสิบปี และนี่คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่มองหารถที่สามารถตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา เทคโนโลยี ความปลอดภัย และสมรรถนะการลุยไปพร้อมกัน นี่คือการรีวิว Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก จาก Luxury Auto หากคุณชื่นชอบ และอยากติดตามข้อมูลรถหรูรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต Pajero กลับมาแล้วและพร้อมที่จะสร้างตำนานบทใหม่บนถนนทั่วโลกอีกครั้ง